ที่ว่านำเอารถไฟสายเก่านะคะรถไฟที่มาปรับเป็นสายท่องเที่ยวซะเพื่อที่จะปรับปรุงสภาพในรถไฟให้ดีขึ้นค่ะก็เดี๋ยวพาไปดูนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะนี่จะเป็นรูปแบบของชานชาลาที่เกิดขึ้นจริงเลยไหมคะ
เอ่อใช่ค่ะก็อยากเห็นแบบนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีมีรายละเอียดให้ชัดเจนแล้วก็ความสะอาดแล้วก็สวยงามแล้วก็มีสินค้า OTOP ขายนะคะแล้วก็อาจจะใช้วัสดุต่างๆเนี่ยบนบนรถไฟด้วยอย่างเช่นผ้า
ค่ะ ด้วยสินค้า OTOP
ด้วยสินค้า OTOP ค่ะ
เมืองไทย มีสิ่งมหัศจรรย์ที่รอให้ท่านค้นหาอีกมากมาย ทั้งธรรมชาติ ศิลปะวัฒนธรรม ผู้คนที่มีมิตรไมตรี ยิ่งท่องเที่ยว ยิ่งเรียนรู้ ยิ่งรักเมืองไทย ร่วมภาคภูมิใจในความเป็นไทย แล้วท่านได้เดินทางไปสัมผัสความมหัศจรรย์ของเมืองไทยแล้วหรือยังคะ
เอ็น บี ที Green ระดมพลังสร้างโลกสีเขียว
รัฐบาลพบประชาชนพบกับโครงการดีๆที่รัฐบาลตั้งใจเพื่อคนไทยทุกคนพร้อมกันทั่วประเทศรถคันแรก
บ้านหลังแรก
พักชำระหนี้
บัตรสินเชื่อเพื่อเกษตรกร
กองทุนหมู่บ้าน
กองทุนสตรี
กองทุนตั้งตัวได้
กองทุนสุขภาพภาครัฐ
สินค้าธงฟ้าและอีกมากมาย
ยี่สิบห้าและยี่สิบหก สิงหาคมนี้
พร้อมกัน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศรัฐบาลพบประชาชนทุนเพื่อคุณภาพชีวิต
การจัดงาน OTOP Mid-Year สองพันสิบสอง ครั้งนี้รัฐบาลมีความตั้งใจค่ะอยากสร้างแรงบันดาลใจและความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินงานของรัฐบาลเพื่อให้ผู้ประกอบการก้าวสู่ประชาคมอาเซียนค่ะเราจัดงาน เก้า วันเต็มนะคะเริ่มต้นมาตั้งแต่ สิบแปด สิงหาคมจะจบที่วันพรุ่งนี้ ยี่สิบหก สิงหาคมค่ะในปีนี้มีรูปแบบหลายอย่างที่แตกต่างจากปีที่ผ่านๆมาและวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างสูงค่ะจากพณท่านนายกรัฐมนตรีจะพาเราเยี่ยมชมบูธต่างๆภายในงานไปติดตามชมกันค่ะ
ค่ะนี่คือเครือข่ายทางด้านของห้างสินค้าที่ช่วยก็มาช่วยทั้งเรื่องของการจัดบูธสินค้าให้ดูง่ายขึ้นแล้วก็วิธีการจัดตกแต่งก็จะดูสวยงามขึ้นก็ทำให้สินค้าเราเนี่ยดูดีวันนี้ก็ได้รับการชมจากคนซื้อเยอะค่ะ
ที่ช่วย ค่ะ ค่ะ ค่ะเมื่อสักครู่นี้ท่านนายกได้พูดคุยกับผู้ที่มาร่วมชมงานเขาสะท้อนอะไรมาบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็สะท้อนว่าปีนี้เนี่ยเรื่องของ โอท็อป เนี่ยจะรู้สึกว่าสินค้าดูดีขึ้นนะคะแล้วก็การซื้อเลือกซื้อง่ายขึ้นไม่ไม่ต้องมาเดินทีละร้านแล้วก็กระจายจนหาสินค้าไม่ได้วันนี้ก็จะง่ายเพราะเพราะว่าการจัดหมวดหมู่ซึ่งเราใช้วิธีการบูรณาการรวมในการจัดหมวดหมู่ไม่ได้มองว่าจะเป็นกลุ่มไหนอย่างไรแต่เรามองประเภทสินค้าตามผู้ซื้อค่ะนี่ก็เน้นเป็นวิธีนี้ขึ้นมาค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะเลือกซื้อง่ายขึ้น
ค่ะใช่ค่ะ
แสดงว่าครั้งนี้เราตอบโจทย์ผู้ที่มาซื้อ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
วันยังไงมีบอกว่าเรื่องเกิดใช่ค่ะเกิดจากอะไรบ้าง
เรื่องราว ค่ะ
มานี่ก็จะเป็นลักษณะของการจัดแทนที่เราจะเป็นสินค้าอื่นแล้วก็สินค้าโอท็อปมาจัดกระเช้าปีใหม่
ค่ะ แล้วก็มีมีขายอยู่ในห้างสรรพสินค้าด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้ทางร้านค้าก็ให้ความร่วมมือในการนำสินค้าโอท็อปมาขายค่ะ
ค่ะ แต่อย่างที่ท่านนายกบอกนะคะว่ายังต้องการห้างสรรพสินค้าอื่นที่อยากจะร่วม
ค่ะใช่ค่ะ
เรายินดีประสานงานเพื่อให้สินค้าโอท็อปกระจายสู่มือผู้บริโภคได้มากที่สุด
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นเครื่องดื่มมะนาวผสมน้ำผึ้งค่ะ
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นรูปแบบบรรจุภัณฑ์ที่เปลี่ยนแปลงไปก็ทำให้รู้สึกว่าสะดวกขึ้นแล้วก็หน้าตาทันสมัยขึ้นนะคะ
น่าซื้อมากขึ้นค่ะนี่ของ
ค่ะใช่ค่ะ
Tesco Lotus
ใช่ค่ะ
นะคะ ค่ะ
ค่ะ มากค่ะ
อืม
ค่ะ อย่างนี้ก็ก็จะดูดีขึ้นเห็นไหมคะถ้าวางแทนที่ว่าเราจะเป็นเอาเข็นก็วิธีการวางจัดวางก็จะทำให้สินค้าดูเด่นขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
โซนที่เราจะไปถ้าตรงไปก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าเดี๋ยวลองไปดูนะคะว่าผู้ประกอบการขายสินค้าได้มากน้อยขนาดไหนจากการจัดงานค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเป็นไงคะคนไข้
สวัสดีค่ะค่ะ ขายดีไหมคะ
ท่านนายกชมแพรวาครับผมมี
แพร
ค่ะ
แพรวาด้วยครับแพรวา
วาไหมแพรวาค่ะ
ค่ะ
กาฬสินธุ์
ค่ะของ
ค่ะ
อันนี้เอากระบวนการทอมา
กาฬสินธุ์ อ๋อนี่ทำให้คน
ค่ะ
ครับ
นี้นะคะ
ค่ะยอดยอดขายเป็นยังไงบ้างคะ
ดีนะครับมีอยู่วันหนึ่งได้เยอะมากได้ตั้งสี่แสนกว่าบาทเฉพาะตรงนี้นะ
โอ้ยดีใจจังเลยเหรอคะโอ
ก็ดีมาก้วันนี้ก็
ค่ะ
ดีมากใช่ไหม
วันนี้ก็ดีวันนี้ก็ดีวันหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เป็น เป็นความประทับใจของโอท็อป
ค่ะ
เพราะว่าทุกคนก็อยากมาแล้วอย่างอย่างผมมาเนี่ยก็
ค่ะ
อ่า
เอากระบวนการมานี่ก็ช่วยได้เยอะ
ใช่ไหมคะ
อืม
แล้วก็วันหนึ่งขายแล้วก็เขาเห็นแพรวาแต่เราต้องมีคุณภาพที่เขาแบบต่อเนื่องให้มันได้
ใช่
ค่ะ
เพราะเพราะทุกทีเวลาคนรู้ว่าผ้าไหมแพรผ้าแพรวาแต่ว่าไม่รู้ว่ากว่าจะมาอย่างนี้ยังไงใช่ไหมคะ
ใช่ไหมฮะ ใช่ครับใช่ครับ
พอมานี่เราเล่าให้ฟังปุ๊บเขาก็เต็มใจซื้อใช่ไหมคะ
คือคืออย่างอย่างเขาถามนี่เขาเขาไม่ไม่ต่อราคาเลยครับท่านนายกแบบแต่เขาเห็นกระบวนการทออย่างเอามาตั้งขายเฉยๆได้บอกราคาห้าหกพันเขา
อ่า อ่า
เขาบอกว่าแพง
อาจจะมีเออทำไมแพงเห็นอย่างนี้เป็นหมื่นเขาก็ไม่อยากต่อแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
โอ้ดีใจจังเลย
อย่างแพร
ค่ะ
ค่ะ
วาอันเนี้ย ปกติก็หกพันห้านี่นะเขา
ค่ะ
ค่ะ
ก็ถามต่อมั่งห้าพันแปดอะไรเงี้ยแต่เขาเห็นอย่างนี้เขาก็ซื้อเลยอย่างนี้ครับก็
อืมค่ะ
เป็นการดีต้องขอบคุณทางรัฐบาลที่ให้โอกาสชาว
ค่ะ
โอ้ดีใจค่ะ
บ้าน
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ สินค้าพอขายไหมคะ
พอพอครับพอ
ค่ะ
<laughs> อีกหน่อยต้องชวนกันไปขายต่างประเทศบ้างนะคะ
ค่ะ
ครับผมยินดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะ
อันนี้ลักษณะของการจัดร้านค้าก็จะยังเป็นประเภทอยู่อย่างเช่นเสื้อผ้าก็จะเป็นเสื้อผ้าแต่ว่าเราก็จะบอกว่าเสื้อผ้านี้มาจากจังหวัดไหนเราก็จะเริ่มมีการเล่าเรื่องราวว่าที่มาที่ไปของแต่ละสินค้านั้นอย่างน้อยก็คนจะได้รู้ประวัติศาสตร์ต่างๆแล้วก็รู้ว่าความยากลำบากที่กว่าจะมาเป็นภูมิปัญญาไทยเนี่ยเป็นอย่างไรค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะนะคะยัง
ยกกระบวนการผลิตมาให้ชมกันเลย
เป็นไงคะสวัสดีค่ะ
นะคะ สวัสดีค่ะ
โอ้เป็นไงขายดีไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ขายดีค่ะ
แล้วคนถามไหมเนี่ยมาโชว์แบบนี้ค่ะดี
ค่ะ
ถามค่ะ
ไหมคะ
เด็กนักเรียนก็จะมาศึกษาด้วยอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะลงมาคุย
ก็มาดูด้วยนั่งทอ
อ๋อ
กับท่านนายกไหมคะ
ด้วย
ค่ะ
อ่ะขอเชิญขอเชิญท่าน
ค่ะ ค่ะ
เดินค่ะค่ะ
นายกนั่งนั่งนั่ง
ค่ะ
โอ้
ครับ
ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะสวัสดีค่ะไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะนั่ง
ค่ะ มีอะไรอยากให้ท่านนายกช่วยเพิ่มเติมไหมคะ เกี่ยวกับสินค้าโอท็อป
อ๋อค่ะก็ ว่าไงดี
<laughs> อ่าปีนี้ขายปีนี้ขายดีนะ
อ๋อ
ค่ะ
คะ
ขายดีค่ะ
ค่ะ
ของเราเป็นเออเป็นผ้าฝ้ายทอมือย้อมสีธรรมชาติด้วยอะ
ค่ะ
อ๋อค่ะสวยนะลายค่ะเอามามาดูดีค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มุกดาหารค่ะ
จากมุกดาหารใช่ไหม
ค่ะ
เอาผ้ามาโคนค่ะ
คะ
ค่ะ
อ๋อผ้าหมักโคนค่ะ
ค่ะสีธรรมชาติแล้วเรา เราพัฒนาไอตัวสีธรรมชาติในฤดูกาลมาใช้นอกฤดูกาล
ค่ะ ค่ะ แล้วได้อธิบายไหมคะเห็นมีมีทางนี้ก็มีการเขียนว่าสีอ่าผ้านี่มายังไงใช่ไหมคะแล้ว
อืม
ค่ะมี
มีคนสนใจไหมฟังนะคะ
มีค่ะ
ค่ะ
มีนักศึกษาแล้วก็
อืม
อ่า
ระดับ คุณครูบา
ค่ะ
ดีขึ้นไหมคะ
อาจารย์เขาก็ดีขึ้นค่ะอยู่
อืม
อ๋อ
ชุมชนก็อยู่ได้ตลอดเพราะว่าผ้า
ค่ะ
อ๋อ
ไทยนี่แหละค่ะ
โอ้ค่ะ
อืม
เราเข้มแข็งค่ะ
ค่ะเน้นผ้าพันคออย่าง
ค่ะ
เน้นผ้าพันคอแล้วก็ของของเราได้ส่งไปที่เยอรมันค่ะเยอะ
เดียวเหรอ
อ๋อออกไปเยอรมัน
มีฝรั่งเขามาคุยแล้วก็มีล่ามของฝรั่งมาคุย
อืมค่ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยผ้านี้จะไปอยู่ในในข้อมูลของท่านทูตที่เยอรมันด้วยนะคะจะได้ไปขายต่อที่เยอรมันแล้วก็ประเทศอื่นเพิ่มนะคะ
อืม
ขอบคุณ
ค่ะยินดีค่ะ
อืม ค่ะ ขอบคุณนะคะ
นี่ค่ะ
ค่ะ อ๋อนี่เป็นกระบวนการผลิตที่
ใช่ค่ะ
กระบวนการที่ว่าเราเอามาย้อมผ้าก็คือใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นก็คือฤดูในฤดูกาลแล้วก็มาต้มสกัดใส่กับน้ำโคลนแล้วก็
คุณป้านำทำ นำมา
อืม
ค่ะ
มาพัฒนาเป็นสีผงเอาไว้ย้อมในนอกฤดูที่ไม่มีเพราะว่าปีหนึ่งมันจะออกแค่ครั้งเดียว
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้เขายังเขายังไม่ไม่มี
อืม
แล้วมะกอกเหลี่ยมนี่หายากไหมคะ
เยอะแยะค่ะเยอะมากค่ะเรายังใช้ประโยชน์
เยอะแยะใช่ไหมคะอ๋อถ้าอย่างนี้ก็มาก็เก็บเอาไว้
ตอนนี้เขายังไม่มีสี
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเราไปต้มใส่น้ำโคลนก่อนสีถึงจะออก
อ๋อใส่น้ำ
แล้วค่อยเรามาย้อมได้สีเทาม่วง
ค่ะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มา ย้อมเป็นทำสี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 สำเร็จ
ค่ะ
เพื่อเราจะไว้
อันนี้ทำลายใช่ไหมคะ
อันนี้ทำมัดหมี่ค่ะมัดแล้ว
อ๋อทำมัดหมี่เป็นลาย
อืม
เดี๋ยวแกะออกมาก็จะเป็นลายแล้วก็ไปทอเป็นผ้ามัดหมี่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เป็นกระบวนการที่เราสามารถเป็นภูมิปัญญาที่เราทำขึ้นมา อันนี้เป็นไหมน้อยไหมเราเลี้ยงเอง
อื
อื
ม
ม
ย้อมลูกบกค่ะ
อื
ค่ะ
ม
ฤดูนี้ผลไม้ป่าเยอะมาก เราก็ต้อง
ค่ะ
อ๋อ
ใช้มัน
อืม
เพราะว่ามันไม่มีประโยชน์
ค่ะ
ค่ะ
มันร่วงก็เน่าเฉยๆ
เรามา
เรา
อืม
เก็บไว้อ๋อมาทำประโยชน์อืม
เอามาเก็บมาย้อมได้ทำประโยชน์ได้
ค่ะ
ดีเนาะเราออกมาเป็นสีธรรมชาติ
ชาวบ้านก็จะได้มีรายได้
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะมีนักศึกษาไปทำวิจัย
อืม
ค่ะ อันนี้นักศึกษาปริญญาค่ะเขาเขาจะช่วยป้าก็คือเวลาทำสีมาแล้วเขาก็จะส่งสถาบันสิ่งทอ
ผ้าของป้า ค่ะ อืม ค่ะ
เขาวิจัยให้แล้วก็เขาช่วย ช่วยป้าได้เยอะมากเนี่ย
อืม
หลังจากนั้นป้าก็จะเป็นรอคนลองสีแล้วก็เทียบสีหลังจาก
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อ
นั้นเขาก็จะส่งไปสถาบันสิ่งทอ
อืม
ป้าเป็นคนลองเป็นร่วมมือกับ นักศึกษาคนนี้เป็นเขาเรียนปริญญาโท
ค่ะ
อืมค่ะ
อันนี้เราโชคดีหน่อย
ค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ป้าขอบคุณค่ะ ค่ะ
ต่อขอนแก่นแล้วก็ไปสุราษฎร์นะคะขอนแก่นแล้วก็สุราษฎร์
ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ อ๋อสวัสดีค่ะนี่ไหมแต้มมี
ดีค่ะ
ค่ะบูรณาการบูรณาการภูมิปัญญาลวดลายมัดหมี่
ของขอนแก่น ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สร้างสรรค์สิ่งดีๆสู่สากลค่ะ อันนี้เป็นการพัฒนาจากลายมัดหมี่มาเป็นลายแต้มหมี่อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
ก็คือ แทนที่เราจะมัดเป็นการใช้เวลาที่นานมาก
อ่า
ค่ะ
เป็นการลัดขั้นตอนหลายวันทีเดียวค่ะ
ก็มาแต้มเอา
มาแต้มเอาแล้วก็
อ๋อค่ะ
ไปมิกสีให้มันติดแล้วก็ล้างเลยค่ะ
ค่ะ
ล้างออกมาเป็น
อ๋อ ทำให้เร็วขึ้นไหมคะเร็วแค่ไหนคะ
ทำ ลัดขั้นตอนให้เร็วขึ้นประมาณแปดเท่า
โอ้
อืม
โอ้ดีจังค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มาเป็นลายมันเป็นลายซึ่งซึ่งน่าจะไปสู่สากลได้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งลายเราก็แล้วแต่ว่าเราจะทำลายอะไรเราก็มาแต้มใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เราก็ออกแบบบนเส้นไหมเลย
ค่ะ อ๋อ
เมื่อเมื่อวานวันก่อนก็ท่านนายกมาเปิดงานก็เอาชิ้นนี้
ค่ะ ค่ะ
เอาให้ท่านนายกด้วย
อืมค่ะ
<laughs> สวยจังขอบ
สวยจังมีออเดอร์เยอะมากค่ะ
ค่ะ
ค่ะจาก
ไม่รู้จะ
เหรอคะ
งาน
ทำทันหรือเปล่า
จากงานนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อจริงหรือเปล่าคะมีออเดอร์เยอะมากเหรอคะแล้วถ้า
ค่ะ
อืม
เกิดมีออเดอร์เยอะแล้วทำไม่ทันแล้วทำไงคะ
เราต้องเราต้องพยายามให้ทันนะคะ
อืม
เราไปทำในให้แบบว่าชุมชนในกลุ่มในหมู่บ้านมีสมาชิกใช่ไหม
ในกลุ่มค่ะเพราะว่าสมาชิกเราก็เยอะอยู่
อืม
คะ
ค่ะค่ะเดี๋ยวนี้ก็โทร
ก็ให้สมาชิกช่วยกันทำป้อนมาให้โอ
ค่ะค่ะ
อ
โทร้สั่งแล้วค่ะโทรสั่งมันจะ
ม ค่ะ
อ่า
ทั้งแปรรูปด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
หมอนก็มีสั่งค่ะ
แล้วส่วนใหญ่ที่คนมาสั่งออเดอร์นี่เป็นคนไทยหมดหรือว่า
เป็นคนไทยค่ะ คนไทยค่ะ
อืม
เหรอคะ
ยังไม่มีต่างชาติ
ยังไม่ต่างชาติเดี๋ยวอีกหน่อยเราแข็งแรงแล้วเราขยายไปต่างชาตินะคะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เออค่ะ
ที่ท่านท่านนายกเน้นเรื่องการสร้างเครือข่ายด้วย
ยินดี
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วคุณป้าก็ทำเหมือนกัน
อย่างนี้ค่ะสิ่งที่เราเจอก็คือว่าพอของเนี่ยดีแล้วปรากฏว่า
ค่ะ
อาจจะผลิตไม่ทันซึ่งเราต้องมาช่วยกันในกระบวนการว่าอย่างเช่น
อืม
ค่ะ
ใครจะมาเริ่มทำทำทอแล้วก็ทำตัดใช่ไหมคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้
อืม
ใช่ค่ะ
ซึ่งต้องมาคุยกันในกระบวนการผลิตว่าถ้ามีเครือข่ายเยอะๆก็ทำให้เราป้อนงานได้เยอะ
ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นใช่ไหมคะ
นายกค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
เป็นสิ่งที่ดีมาก เพราะว่าวัยรุ่นก็ทำได้
อ่าให้
เมื่อก่อนนะ
อืม
นักศึกษาช่วยทำ
วัยรุ่นทำไม่ได้ เราพยายามที่จะสืบทอดภูมิปัญญาสู่ลูกหลานแต่มันไม่ได้
ค่ะ
คือความขยันเขาน้อยมาก แล้วความประณีตก็จะมีน้อย
อืม
เขาใจเย็นไม่พอ พอมาทำตัวนี้วัยรุ่นทำได้เขาสนุกด้วยค่ะ
อ๋อ อ่าอีกหน่อยอาจจะมีลายสวยๆแปลกๆได้
ค่ะ ต่อไปเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นี่เป็นงานแรก
ค่ะ
งานแรกค่ะ
อืม
เราสนใจไหมคะถ้าอีกหน่อยเราช่วยกันพัฒนาหาแบบลายดีไซน์ให้มาใหม่อย่างเงี้ย
ค่ะ สนใจมาก
นี่ก็เอาไปมาเอาแบบนี้ไป
ค่ะ
ค่ะๆ
ใช้ดีไหมคะ
ๆ ๆ ได้ค่ะ
ค่ะได้ค่ะเดี๋ยววันหลังภาครัฐก็จะช่วยกันหานักออกแบบดีๆแล้วก็เอาแบบมาให้นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ กราบขอบพระคุณท่านนายก
ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
ค่ะขอบคุณ
แก่พวกเราค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นี่ค่ะ ค่ะโอ้ซื้อล็อกเก็ตซื้อไปเยอะเลยดีไหมคะทางนี้เป็นไงบ้าง
อ๋อ
โอ้ของไม่แพงเท่าไหร่นะคะอ๋อขอบคุณค่ะ
ซื้อเยอะเลยนะคะ
บอกของไม่แพงเท่าไหร่ดีใจมากเลยค่ะ
อ๋อ
พี่ก็สวย
ค่ะ
พี่ก็สวย
ค่ะขอบคุณนะคะเดี๋ยวซื้ออีกนะคะ ท่านนายกชื่นใจไหมคะ
ชื่นใจค่ะเพราะว่าถ้าจัดแล้วทั้งผู้จัดผู้ซื้อมีความสุขเราก็มีความสุขนะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าบางทีเราจัดเนี่ยถ้าคนขายมีความสุขแต่คนซื้อบอกว่าไม่ชอบนี่ก็ไม่ได้อะค่ะก็ต้องพยายามที่จะปรับปรุงพัฒนากันไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
ค่ะ
ยังไงคะนี่จากไหนคะสุราษฎร์ใช่ไหมคะค่ะ
อ่าท่าน จากสุราษฎร์ครับท่านนายกครับอ่าของสุราษฎร์เราจะนำกระจูดซึ่งเป็นเสื่อที่นายกเห็นขาวๆม้วนอยู่ครับ
ค่ะ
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 แล้วมาแปรรูปตัดเป็นกระเป๋าเดินทาง
อ๋อนี่เป็นกระเป๋าเดินทาง
อืม
ใช่ครับ
ความแข็งแรงเป็นไงคะ